第三魂技，群体虚弱。
สวัสดีด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็จะเป็นการรีวิวตัวอย่างอนิเมะสำนักถังเลิศภพจบแดนในตอนที่ ห้าสิบสี่ นะครับ ซึ่งจากเรื่องราวในตอนที่แล้วฮั่วอวี่ฮ่าวจีจือและเคอเคอก็ได้ออกไปทดสอบอาวุธวิญญาณในการสำรวจแต่ก็บังเอิญเข้าไปอยู่ในฝูงของหมาป่าจำนวนมากพวกหมาป่าที่อยากได้โลหะหายากจากพวกฮั่วอวี่ฮ่าวพวกมันจึงได้เข้าโจมตีมันจึงทำให้พวกฮั่วอวี่ฮ่าวนั้นต้องหนีตายทันทีแต่การหนีก็เหมือนว่าจะไม่ใช่ทางออกฮั่วอวี่ฮ่าวจึงอาสาที่จะเป็นคนล่อหมาป่าออกไปอีกทางให้พวกทางด้านจีจือและเคอเคอได้หนีไปหลังจากที่ล่อพวกหมาป่าออกมาได้แล้วจึงได้เข้าไปต่อสู้กับหมาป่าเหล่านี้จนสามารถจัดการกับผู้นำของมันได้ที่เป็นราชาหมาป่าจันทราสีเงินและฮั่วอวี่ฮ่าวก็ได้รับบาดเจ็บจนเกือบเอาชีวิตไม่รอดแต่ก็ได้พวกจีจือที่กลับมาช่วยไว้ได้ทันเวลาจากนั้นทั้งสามคนก็ได้กลับมาที่โรงเรียนแต่ก็เกิดสิ่งที่ไม่คาดคิดขึ้นเพราะหวังเซาเจียก็ได้ใช้อำนาจของตนเองพาทหารควบคุมตัวของฮั่วอวี่ฮ่าวไปไปทรมานเค้นหาความจริงเกี่ยวกับเรื่องที่ไปทำลายหวังเซาเจียที่เป็นคนของราชวงศ์จีจือที่ได้เห็นแบบนั้นจึงรีบไปหาใครบางคนที่อยู่ภายในวังทันที แล้วเรื่องราวในตัวอย่างตอนที่ ห้าสิบสี่ จะเป็นอย่างไรนั้นสามารถรับชมรีวิวในตอนนี้ได้เลยครับ ซึ่งเปิดมาที่ฉากเหตุการณ์แรกในฉากแรกก็จะเป็นเหตุการณ์ที่ดูเหมือนว่าฮั่วอวี่ฮ่าวและทางด้านอาจารย์ของเขาเฉินจือเหวินทั้งสองคนก็จะกำลังลงไปยังชั้นใต้ดินด้วยลิฟต์นะครับซึ่งคาดว่าเหตุการณ์ตรงนี้ทั้งสองคนก็น่าจะกำลังลงไปชั้นใต้ดินของหอมิงเต๋อและการที่ฮั่วอวี่ฮ่าวเขานั้นได้รับอนุญาตให้มาเรียนที่หอมิงเต๋อก็เป็นเพราะว่าเขานั้นได้ถูกทางด้านหน่วยรักษาความสงบจับตัวไปและทำให้เขานั้นต้องได้รับบาดเจ็บสาหัสซึ่งเรื่องราวครั้งนี้มันก็ไปถึงหูของทางด้านจินหงเฉินและทางด้านจินหงเฉินนั้นก็ไม่มีทางเลือกที่ฮั่วอวี่ฮ่าวนั้นที่อยู่ในการดูแลของตนเองไม่ดีพอจินหงเฉินเขาจึงแสดงการขอโทษโดยการที่ให้ฮั่วอวี่ฮ่าวนั้นไปเรียนที่หอมิงเต๋อเป็นกรณีพิเศษนะครับ ฉากเหตุการณ์ต่อมาก็จะเป็นเหตุการณ์ของทางด้านจีจือก็จะได้อยู่กับใครบางคนที่เขานั้นก็จะได้นั่งรถเข็นอาลูหลาอยู่ซึ่งคาดว่าคนที่นั่งรถเข็นอยู่นี้ก็น่าจะเป็นคนที่ทางด้านจีจือนั้นจะรีบมาหาเมื่อตอนที่แล้วนะครับและบุคคลคนนี้เขาก็มีตำแหน่งที่ไม่ธรรมดาเลยทีเดียวซึ่งเขานั้นก็จะเป็นถึงองค์รัชทายาทของจักรวรรดิสุริยันจันทรานามของเขาก็คือสวีเทียนหลันและการที่จีจือนั้นมาหาองค์รัชทายาทได้นางก็มีอำนาจเอามากๆเพราะนางนั้นก็เป็นถึงหญิงสาวอันดับหนึ่งในใจของทางด้านสวีเทียนหลันที่เขานั้นก็จะได้หวังให้นางนั้นเป็นองค์ราชินีของเขาในอนาคตเมื่อเขานั้นได้ขึ้นปกครองจักรวรรดิสุริยันจันทราแล้วและการที่สวีเทียนหลันนั้นให้ความสำคัญกับจีจือขนาดนี้มันก็เป็นเพราะว่าครั้งหนึ่งจีจือเคยได้ช่วยชีวิตเขาเอาไว้และการที่ทางด้านจีจือรีบมาหาเขานั้นก็เป็นเพราะว่านางนั้นจะให้เขานั้นได้ช่วยทางด้านฮั่วอวี่ฮ่าวและเพื่อกอบกู้สถานการณ์จากการที่ฮั่วอวี่ฮ่าวนั้นถูกควบคุมตัวไปโดยหน่วยรักษาความสงบของจักรวรรดิสุริยันจันทรา พร้อมกับฉากเหตุการณ์ที่ต่อเนื่องกันมาเราก็จะได้เห็นว่าทางด้านหน่วยรักษาความสงบของจักรวรรดิสุเรนจันทราหนึ่งคนก็จะได้ถูกโจมตีอย่างรวดเร็วและก็ได้แตกกระจายเป็นชิ้นส่วนเล็กชิ้นส่วนน้อยซึ่งคาดว่าคนที่เป็นคนลงมือโจมตีทหารหน่วยรักษาความสงบอย่างโหดเหี้ยมนี้ก็น่าจะเป็นผู้อาวุโสซูที่เขานั้นก็ได้อยู่ระดับราชธินานามพรหมยุทธ์ซึ่งสถานะเขาในปัจจุบันเขานั้นก็ได้เป็นผู้พิทักษ์ของสวีเทียนหลันและการที่เขานั้นได้ลงมืออย่างโหดเหี้ยมในครั้งนี้ก็เป็นเพราะเขานั้นได้รับคำสั่งให้จัดการกับทหารหน่วยรักษาความสงบเพื่อเป็นการตัดปัญหาความไม่พอใจของทางด้านจิงหงเฉินและหอมิงเต๋อ และในฉากเหตุการณ์ต่อมาจีจือก็จะได้นั่งอยู่ข้างๆฮั่วอวี่ฮ่าวที่เขานั้นก็จะได้นอนพักฟื้นอยู่จากนั้นก็ได้มีคำพูดของจีจือกล่าวขึ้นประมาณว่าข้าทำร้ายเจ้าแท้ๆหวังว่าเราจะไม่ได้เจอกันในสนามรบนะซึ่งคาดว่าคำพูดและเหตุการณ์ตรงนี้ก็น่าจะเป็นช่วงที่ฮั่วอวี่ฮ่าวเขานั้นได้ถูกช่วยกลับมาห้องแล้วหลังจากที่ได้ถูกคุมตัวไปทรมานและหลังจากที่กลับมาพักฟื้นที่ห้องแล้วจีจือนางก็ได้รีบมาหาทันทีและนางก็ได้กล่าวถึงความในใจทั้งหมดของนางที่มีต่อฮั่วอวี่ฮ่าวตั้งแต่นางนั้นได้พบทางด้านฮั่วอวี่ฮ่าวเป็นครั้งแรกซึ่งนางนั้นก็ได้เผลอมีใจให้กับทางด้านฮั่วอวี่ฮ่าวไปแล้วแต่นางนั้นก็ได้รู้ดีว่ามันเป็นไปไม่ได้เพราะว่าพวกเขานั้นก็ได้ถือว่าเป็นศัตรูกันในอนาคตและนางก็ไม่อาจล้มเลิกความคิดในการแก้แค้นเพราะฮั่วอวี่ฮ่าวได้เพราะว่าสงครามนั้นได้ทำให้ครอบครัวของนางต้องพังทลายลงและการพูดความในใจของนางทั้งหมดในครั้งนี้ฮั่วอวี่ฮ่าวก็จะได้ยินทั้งหมดนะครับแต่เขานั้นได้แกล้งหลับเพราะว่าเขานั้นไม่รู้จะเผชิญหน้ากับเรื่องนี้อย่างไรหลังจากที่นางได้มาหาฮั่วอวี่ฮ่าวในครั้งนี้นางนั้นก็ได้ลาออกจากโรงเรียนไป และฉากเหตุการณ์ในช่วงสุดท้ายของตัวอย่างตอนที่ ห้าสิบสี่ ก็จะเป็นสถานการณ์เหตุการณ์ที่เหล่านักเรียนนั้นได้เดินไปมาซึ่งที่แห่งนี้ก็คาดว่าน่าจะเป็นภายในห้องใต้ดินของหอมิงเตอร์นะครับและจากนั้นก็ได้มีการระเบิดเกิดขึ้นภายในห้องเรียนใต้ดินของหอมิงเตอร์แห่งนี้ขึ้นซึ่งการระเบิดอันรุนแรงในครั้งนี้มันก็น่าจะเป็นการบุกมาของทางด้านสำนักกายานะครับซึ่งทางด้านสำนักกายานั้นก็จะได้มีจุดประสงค์อะไรบางอย่าง แล้วเรื่องราวจะเป็นอย่างไรฮั่วอวี่ฮ่าวที่ถูกคุมตัวไปเขานั้นจะได้รับผลประโยชน์ในครั้งนี้มากหรือไม่และการบุกมาของด้านสำนักกายาจะมีจุดประสงค์อันใดคนดูอย่างเราอาจจะต้องไปติดตามความสนุกกันอีกทีในตัวเต็มในวันเสาร์ที่จะมาถึงนี้ทาง Wetv นะครับ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการรีวิวตัวอย่างอนิเมะสำนักถังเลิศภพจบแดนในตอนที่ ห้าสิบสี่ และต้องขออภัยหากเนื้อหาในการรีวิวในตอนนี้มีเนื้อหาในการสปอยอนิเมะซึ่งตัวของผมเองอาจจะนำข้อมูลจากทางนิยายมาอ้างอิงเพื่อที่จะเพิ่มรายละเอียดในการรีวิวในตอนนี้อยู่บ้างสำหรับคลิปนี้หากมีข้อมูลผิดพลาดประการใดต้องขอโทษขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับหากถูกใจฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้พวกเราด้วยและก็อย่าลืมคอมเมนต์พูดคุยกันด้วยนะครับซึ่งตัวของผมเองก็จะไปอ่านทุกคอมเมนต์และตอบทุกคอมเมนต์ของทุกคนอย่างแน่นอนสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ